คู่หูเปอร์เซีย ตะลุยห้างหรู
พี่เพื่อน ในที่สุดห้างในตำนานที่นุชชอบพูดถึงเราก็ได้มาเหยียบแล้ว
พี่แสบ หวังว่าจะมีของเล่นเฟี้ยวๆ ของกินอร่อยๆด้วยนะ
พี่เพื่อน สุดยอด ของเล่นเต็มเลย ให้นุชเอากลับบ้านหมดนี่เลยได้ไหม
พี่แสบ ฮ่าฮ่าฮ่า ในที่สุด ฉันก็ได้พบของเล่นเฟี้ยวๆ
พี่เพื่อน ว้าว นี่หรอลิฟต์แก้ว เหมือนลอยอยู่ในฟองสบู่เลย
พี่แสบ เรากำลังจะได้ขึ้นสวรรค์หรือเปล่า ฮ่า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 
พี่เพื่อน อุ๊ย เดินไปเดินมาไงมาโผล่ตรงนี้ เอาล่ะ ย่างก้าวเหมียวเฟีย สี่สิบห้า องศา
พี่แสบ อเคร เนียนๆไป เพื่อมีแววได้เป็นนายแบบกับเขามั่ง
พี่เพื่อน ในที่สุดก็ถึงเวลาที่พี่รอมาทั้งวัน ฮ่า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 
พี่แสบ โอ ดูปลาย่างพวกนี้สิ ฉันจะโซโล่ ให้พุงแตกเลย
พี่เพื่อน อิ่มมาก พาง่วงอีกแล้ว
พี่แสบ นุชเอาปลาย่าง กลับมาด้วยปะ ขอนอนสักตื่นจะไปกินที่บ้านต่อ
พี่เพื่อน ถ้าชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
พี่แสบ ถือว่าเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้พวกเรานะครับ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย